มาเที่ยวทะเลกันค่ะ ตอนกลางคืนที่หาดจอมเทียนค่ะ หาดจอมเทียนที่เมืองไทยนะคะ ที่พัทยา ตอนกลางคืน ดูสิ น้ำปังหลายค่ะ น้ำปังหลาย น้ำปังหลายขึ้น ตอนกลางคืนขึ้น ลมพัดเกี่ยวแฮง ก็เป็นหอนเป็นหอนค่ะ เฮามาหลีกันค่ะ ออนมาหลีที่เมืองพัทยาค่ะ ที่หาดจอมเทียนนะคะ ตอนกลางคืนจะแฮงนะ นี่มีตี้นั่งกินเลย เปิ้นก็มาป้อปุ่มกัน คลื่นก็หังดีค่ะนะ คลื่นก็แฮงด้วย ว้าว มาหลีน้ำปังหลายค่ะนะ น้ำปังหลายที่เมืองไทยค่ะ ที่พัทยาค่ะ กลางค่ำค่ะ นี่ตอนนี้ 9 ၼၢႆႇแล้วนะคะ ပိူၼ်ႈမႃးၼင်ႈၵိၼ်ၵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢူဝ်ႈ။